สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องดูดวงกับฐิติ ช่องดูดวงกับฐิติเนี่ยนะครับ เป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับ โดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ ทาโร่ครับ และวิธีการดูดวงของผมทางช่องดูดวงกับฐิติเนี่ยนะครับ เป็นเสมือนหนึ่งว่านะครับ คุณมานั่งดูดวงส่วนตัวกับผมเลย ผมจะเปิดไพ่คุณดูทีละใบทีละใบ อธิบายให้คุณฟังเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าคุณจะเข้าใจนะครับว่าช่วงเวลานั้นๆนะครับ จะมีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ วันนี้นะครับเป็นคิวพยากรณ์นะครับ ดวงทั่วๆไปนะครับ ของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ จะเปิดจะเปิดไพ่เปิดหน้าไพ่ดูดวงของท่านนะครับ ผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับพวกวันดีๆ ในการทำสิ่งต่างๆนะครับ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ กรณีที่ท่านนะครับ อยากจะลงทุนนะครับ ในสตุ้งสตางค์เปิดกิจการใหม่เนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นวันนี้ครับ วันจันทร์ครับ เพราะวันจันทร์ตำแหน่งวันจันทร์ของคุณเนี่ยนะครับ ได้พระราชินีถือเหรียญเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เพราะปกตินะครับ ในไพ่ซีรีส์เนี่ยเราจะมีคิงมีควีนเนี่ยนะครับ ถึงไม่ได้คิงได้ควีนเนี่ยก็แสดงว่าดีนะครับ ส่วนฤกษ์นะครับ เกี่ยวกับไปสมัครงานใหม่ เปิดร้านใหม่ หรือฤกษ์มงคลนะครับ เกี่ยวกับความรักนะครับ ขอสาวเจ้าแต่งงาน ขอหมั้นหมาย บอกรักสาว จีบสาวเนี่ยนะครับ เดือนนี้นะครับ คุณวันพุธนะครับ ไม่มีไม่มีวัน ดูไม่มีวันดีๆเลยนะครับ ใช้คำนี้ก่อนไม่มีวันวันดีๆเหมาะสมเลยนะครับ ก็คงต้องรอไป เดือนหน้านะครับ รอนิดนึงนะครับ ส่วนวันร้ายๆเนี่ยนะครับ ส่วนวันร้ายๆเนี่ยก็เป็นวันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันนี้อย่าได้ทำอะไรเลยนะครับ อย่าได้ทำงานมงคลอะไรเลย อย่าได้ไปออกไปจีบสาวนะครับ อยู่บ้านนะครับ ดูนอนดูทีวี เกาสะดือดูทีวีดีกว่านะครับ หรือไม่ก็สวดมนต์ไหว้พระ หรือก็ไปทำบุญที่วัดดีที่สุดนะครับ เพราะว่าได้ไพ่สิบดาบเนี่ยนะครับ ไม่ต้องบอกเนาะ ดูดูจากหน้าไพ่ก็รู้นะ คงไม่อยากเจอ ประมาณนี้นะ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คุณวันพุธดวงชะตาคุณเป็นยังไงนะครับ แต่ต้องบอกนะครับ คุณวันพุธเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับ คุณเหนื่อยจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าไพ่ดาบขึ้นมาในหน้าไพ่ในในในสิบใบที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ โอ้โห ไพ่ดาบกี่ใบอ่ะหนึ่งสองสามสี่สี่ใบและดาบสี่ใบนะครับ แสดงว่าเดือนนี้นะครับ เหนื่อยจริงๆเลยนะครับ ไพ่ดาบขึ้นตรงไหนบ้างนะครับ เอามาดูแลครับ ขึ้นตั้งแต่ใบแรกแล้วอ่ะ เออสิบดาบเนี่ยนะครับ สิบดาบนะครับ เอาเอาความหมายของดาบก่อนนะครับ ดาบมันหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะครับ สิ่งเลวๆร้ายๆต่างๆนะครับ เรื่องเลวๆร้ายๆต่างๆนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ มา ทำให้ชีวิตคุณแบบเปลี่ยนแปลงไปแบบในทางไม่ดีอะเนาะแล้วคุณได้ไพ่เอ่อไพ่สิบดาบนะครับก็หมายความว่านะครับเดือนนี้น่าจะมีเรื่องราวมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ค่อนข้างสำคัญและซีเรียสมากๆเลยนะครับเข้ามาก็มากระทบชีวิตคุณนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้าเป็นปัญหาแบบสบายๆชิลๆนะครับไพ่สิบดาบมันไม่ขึ้นหรอกครับไพ่สิบดาบมันขึ้นก็หมายความว่าปัญหานั้นน่ากลัวพอสมควรเลยนะครับ เออจะใช้คำว่าพอสมควรหรือค่อนข้างมากก็ได้นะครับใช้คำนี้ดีกว่านะนะก็หมายความว่าคุณอาจจะถูกให้ร้ายถูกฉ้อโกงผิดหวังความรักเออโอ้โหถ่ายได้หลายเรื่องเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะเล่าวิบากกรรมให้คุณนะครับเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยวิบากกรรมคุณเยอะนะครับอย่างที่เห็นคร่าวๆนะครับสี่เคสเลยนะเดี๋ยวจะบอกให้นะอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะอย่างน้อยนะครับเอ่อมีเรื่องราวไม่ดีมันก็มีเรื่องเอ่อชีวิตคุณในเดือนนี้อาจจะดูเหนื่อยแล้วก็อาจจะรู้สึกฟังแล้วเรื่องราวไม่ดีนะครับแต่มันมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ครับ ไพ่ที่ขึ้นข้างๆคุณเนี่ยนะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับ ขึ้นมาประกบกับดวงคุณเลยนะครับกับไพ่สิบดาบนี่นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับแปลอย่างที่หนึ่งนะครับดวงคุณเนี่ยนะครับมีพระคุ้มครองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับดวงแข็งโป๊กเลยนะครับ สองอ่ะสองก็คือว่านะครับคุณเป็นคนดีนะครับคนคนดีมีธรรมะธรรมโมสามก็คือเดือนนี้นะครับพึ่งพระไว้หน่อยก็ดีนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญไว้เลยนะครับเพราะดวงคุณเนี่ยนะครับเจอวิบากกรรมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะก่อนจะไปดูวิบากกรรมนะอ่ะไปดูตัวตนวะดูไพ่ที่อธิบายตัวตนของคุณนิดนึงนะครับว่า ตัวตนคุณในเดือนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับไพ่หนึ่งดาบนะครับ ไพ่หนึ่งดาบมันหมายความว่ายังไงนะครับคนที่ได้ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยก็หมายถึงว่าคนที่ประมาณว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับปกตินะครับออชอบทำอะไรด้วยตัวเองนะครับไม่ชอบพึ่งพาคนอื่น ในขณะเดียวกันนะครับไปพึ่งพาคนอื่นก็ไม่ค่อยได้นะครับคนมีได้ได้ไพ่ดาบเนี่ยนะครับอยากจะพึ่งใครมันก็พึ่งไม่ได้นะครับผมจะบอกให้นะจากที่เคยเห็นมานะครับไปขอความช่วยเหลือใครใครก็ส่ายหน้าทั้งนั้นนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับ นะครับก็คุณเป็นคนแบบคนแกร่งอ่ะคนแกร่งนะครับชอบทำอะไรด้วยตัวเองนะครับไม่ชอบขอความช่วยเหลือคนอื่นนะครับมีความรู้ความสามารถนะครับประมาณนี้เลยนะครับแต่เดือนนี้พวกความรู้ความสามารถไอ้ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจอแต่ละเคสเลย น่าดูเหมือนกันนะอ่ะเคสแรกก่อนนะวิบากกรรมใช้คำนี้นะครับวิบากกรรมแรกของคุณนะครับ เป็นไพ่ใบนี้ครับ ไพ่เดอะมูนครับ ไพ่ The Moon มันหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่านะครับคุณนะครับเป็นคนคิดมากมีอาจจะเป็นเรื่องให้คิดนะอาจจะไม่ได้ไม่ได้คิดมากอย่างเดียวนะครับอาจจะต้องมีเรื่องให้คิดด้วยนะครับแล้วก็คิดมากคิดไปเองเรื่องยังไม่เกิดก็คิดไปเองแล้วก็มานั่งวิตกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ถามว่าคิดมากเนี่ยคิดเรื่องอะไรบ้างนะครับผมเปิดไพ่นะครับขยายนะครับ เอ่อต้องเปิดห้าใบนะโอ้โหห้าใบนะครับถึงจะเข้าใจความคิดของคุณว่าคุณคิดมากนะครับคำว่าคิดมากมันคิดอะไรบ้างนะครับ ห้าใบที่เป็นไพ่ขยายของไพ่ The Moon นี่นะครับอ่ะดูห้าใบนะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่ใบที่สองนะครับเป็นไพ่ The Sun นะครับ ไพ่ใบที่สามเนี่ยนะครับเป็นไพ่สามเหรียญนะครับ ไพ่ใบที่สี่นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับไพ่ใบที่ห้านะครับเป็นหกไม้เท้าครับ หมายความว่ายังไงนะครับที่คิดมากนะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับคุณคิดถึงครอบครัวคิดถึงผู้มีอุปการะคุณของคุณทั้งหลายเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องที่อุปรักอุปการะคุณอยู่นะครับ สองนี่ก็เป็นไปได้นะครับคุณกำลังคิดถึงครอบครัวนะครับการมีครอบครัว ดูแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วนะครับก็คิดเรื่องครอบครัวนะครับ สามคิดถึงเรื่องกิจการธุรกิจที่ทำอยู่นะครับ สี่เรื่องคิดถึงเรื่องมรดกทรัพย์สินต่างๆนะครับ ห้านี่คิดถึงเรื่องการงานนะครับ โอ้โหเนี่ยนะครับนี่นี่เปิดแค่ห้าใบนะมันยังออกมาหมดเนี่ยคุณคิดเยอะไปหมดเลยนะครับตอนนี้มีเรื่องให้คิดไปหมดเลยนะครับอ่ะนี่คือวิบากกรรมนะครับในเรื่องความคิด ไปดูวิบากกรรมที่สองนะครับเรื่องการงานกันบ้างนะครับ การงานเนี่ยนะครับคุณได้ไพ่แปดเหรียญครับ แปดเหรียญมันหมายความว่ายังไงนะครับแปดเหรียญมันหมายความว่าคุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะครับพิเศษนะครับความสามารถพิเศษนะครับอาจจะพิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับแล้วก็ไอ้ความสามารถพิเศษคุณเนี่ยนะครับ ทำเงินทำทองได้นะครับสร้างเงินสร้างทองให้คุณได้เลยนะครับ มันขึ้นไพ่ใบนี้นะครับปกติก็หมายความว่านะครับถ้าเราดูเผินๆก็หมายความว่าเออหน้าที่การงานคุณดีคุณมีโอกาสได้เงินได้ทองนะครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับเปิดไพ่ไปขยายนะครับอีกสี่ใบนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับดวงคุณนี่ต้องเปิดไพ่แบบ สามสี่ ใบขึ้นไปเลยนะจะเพื่อจะอธิบายนะครับเปิดไพ่เพิ่มอีก สามสี่ ใบขึ้นไปเพื่ออธิบายดวงคุณแต่ละใบเลยนะครับอ่ะไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันนะครับผมต้องเปิดสี่ใบนะครับ ไพ่เพิ่มใบแรกเนี่ยนะครับเป็นไพ่ The Death นะครับ ไพ่เพิ่มใบที่สองนะครับเป็นอัศวินถือไม้เท้านะครับ ไพ่เพิ่มใบที่สามเนี่ยนะครับเป็นอัศวินถือดาบครับ แล้วไพ่เพิ่มใบที่สี่นะครับเป็นไพ่ห้าเหรียญครับ อ่ะไพ่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อมาขยายไพ่แปดเหรียญของคุณเนี่ยนะครับมันหมายความว่ายังไงนะครับ ใบแรกนะครับไพ่เดทเนี่ยครับก็หมายความว่านะครับ ตอนนี้ธุรกิจการงานที่เคยสร้างเงินสร้างทองของคุณเนี่ยนะครับทำเงินทำทองให้คุณนะครับมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะครับ จุดเปลี่ยนด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้เปิดไพ่ขยายนะครับแต่มาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะครับจากธุรกิจอ่ะแล้วก็ไพ่ใบนี้นะครับอัศวินถือไม้เท้าก็บอกว่านะครับจากธุรกิจที่คุณนะครับกำลังแบบไปได้ดีเลยนะครับแบบ กำลังแบบดำเนินการแบบเออดูแล้วเนี่ยนะครับมันพุ่งปูดอ่ะพุ่งปูดเหมือนอัศวินที่กำลังควบม้าอยู่เลยนะครับกำลังดีๆอยู่เนี่ยนะครับ แต่มันเจอนะครับเอ่อเหตุการณ์อะไรที่ร้ายๆแรงๆนะครับเข้ามาคบกระทบกับคุณธุรกิจของคุณนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับไอ้ช่วงนี้โควิดมันระบาดนะครับมันก็อาจจะมาสร้างความเสียหายกับธุรกิจคุณก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับไพ่ห้าเหรียญเนี่ยนะครับมันบอกอะไรนะครับมันก็บอกว่าธุรกิจที่คุณทำเนี่ยนะครับน่าจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับมีการเสียเงินเสียทองเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ผมไม่ได้เปิดไพ่เพิ่มนะครับว่าธุรกิจมันจะมันจะล้มหรือไม่ล้มนะครับแต่ แปลอย่างนี้นะครับว่าคุณน่าจะเสียเงินเสียทองไปกับธุรกิจที่คุณทำนะครับหรือหน้าที่การงานที่คุณทำเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ อ่ะนี่เป็นวิบากกรรมที่สองนะครับที่คุณเจอนะครับวิบากกรรมแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับความคิดนะครับคุณคิดมากสองก็คือเรื่องการงานการเงิน แล้วมาดูวิบากกรรมต่อไปนะครับ เป็นไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ยนะครับถ้าปกติไม่ได้ดูอะไรมากมายนะครับอ่านไพ่เผินๆผ่านไปเนี่ยนะครับก็หมายความว่านะครับคุณน่าจะเจอนะครับใครสักคนผู้หญิงสักคนดีๆนะครับ มีความสวยต้องบอกสวยนะครับบุคลิกดีบุคลิกดีนะครับเป็นคนขาวสูงโปร่งนะครับเเขาเรียกอะไรมีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะเรื่องทำมาหากินเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งในเรื่องทำมาหากินเลยนะครับ แต่นะครับแต่นะครับปัญหามันมีอยู่ว่านะครับเอ่ออ่ะ ต้องบอกงี้ก่อนนะถ้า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 แบบทายแบบทั่วๆไปอ่ะผ่านๆไปก็จะบอกว่าเออคุณโชคดีนะคุณเจอผู้หญิงเก่งคุณหญิงที่สวยด้วยแล้วก็มีความสามารถในการทำเงินทำทองเนี่ยนะครับ แต่นะครับเอาใช้คำนี้แต่นะผมเปิดไพ่เพิ่มอีกสามใบนะครับเพื่อจะขยายนะครับว่าผู้หญิงคนนี้นะครับมีที่มาที่ไปยังไงและความรักหรืออะไรของคุณเนี่ยนะครับกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นยังไง คุณเชื่อไหมครับผมเจอไพ่สามใบนี้ครับ นี่ครับสาม สามดาบ สองก็คือ The Lover นะครับ สามคือ The Tower ครับ ไพ่สามวันนี้ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าน่าจะมีรักสามเศร้านะรักสามเศร้าระหว่างผู้หญิงคนนี้นะครับกับคุณเนี่ยนะครับรักสามเศร้า แล้วผมก็แปลอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ดูจากหน้าไพ่เกี่ยวกับคุณได้ไพ่ The World เนี่ยนะครับไอ้ไพ่ขยายก่อนหน้านี้มันมีไพ่ The World คุณขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับหรือถ้าคุณยังไม่มีครอบครัวเนี่ยคุณก็อาจจะมีใครสักคนที่คุณอยู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้คุณไปเปิดรักสามเศร้ากับผู้หญิงคนนี้อีกเนี่ยนะครับ นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเนี่ยครับกับไพ่ใบนี้นะครับก็ดูแนวโน้มว่าจะเป็นรักสามเศร้านะครับ และรักสามเศร้าครั้งนี้เนี่ยจบไม่ดีนะครับจบนี้แบบ Tower เลยนะครับแสดงว่านะครับเออเป็นการจบสิ้นแบบกระทันหันและแบบสร้างความเสียหายให้กับคุณเลยนะครับ ผมก็มองอย่างนี้นะครับเป็นไปได้ไหมอ่ะเมื่อกี้ผมบอกว่าคุณน่าจะมีคู่ครองอยู่แล้วน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็เป็นไปได้ไหมอ่ะครอบครัวคุณนะครับเอ่อถ้าเป็นภรรยาหรือสามีก็แล้วแต่นะครับเขาจับได้นะครับเรื่องก็เป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นอีกวิบากกรรมหนึ่งของคุณนะครับ ไม่รู้ว่าเจอมาสามวิบากกรรมแล้วพระจะพอช่วยไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูไพ่นะครับตอนนี้เหลือไพ่สี่ใบนะครับก็ยังไม่พ้นวิบากกรรมคุณนะครับเพราะว่ามันต้องมีอีกวิบากกรรมหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับคุณจะต้องพบทั้งหมดสี่วิบากกรรมนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับเรื่องร้ายๆเข้ามาเนี่ยนะครับแต่ความอดทนของของคุณเนี่ยนะครับในการรับสภาพ วิบากกรรมต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับเพราะคุณได้เด็กถือดาบนะครับอันนี้เป็นดาบอีกดาบนะตะกี้เจอมาสองดาบแล้วตอนนี้สามดาบอีกอีกดาบหนึ่งละ ดาบที่สามแล้วนะครับไอ้ความอดทนอดกลั้นในการรับสถานะของคุณเนี่ยเดือนนี้นะครับน้อยมากๆเลยนะครับถึงว่านะครับไอ้วิบากกรรมแรกทำให้คุณคิดมากเลยเนาะอ่ะ แล้วไปดูไพ่ต่อมาตอนนี้เหลือไพ่อยู่สามใบนะเอาไปดูไพ่ไพ่ไพ่สามเสือไพ่สามใบอ่ะไปดูไพ่ใบนิดนึงใบที่เหลือก่อนนะ อ่ะก็นี่ขึ้นใบไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญมันหมายความว่ายังไงนะครับปกตินะครับขึ้นมาเเหรียญมันหมายถึงทรัพย์สินเงินทองเนาะแล้วถ้าผมปกติผมจะแปลอย่างนี้นะครับถ้าไพ่สิบเหรียญขึ้นมาก็หมายความว่าเออมีทรัพย์สินจำนวนมากๆทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากๆแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับอย่างที่บอกนะครับปกติไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็จะแปลดีคุณอาจจะได้มีโอกาสได้เงินได้ทองเนี่ยนะครับ แต่ไอ้ไพ่ใบนี้มันไปขึ้นอยู่ในในในตำแหน่งไอ้ผู้มีอุปการะคุณปกติแบบจะเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ย แบบตำแหน่งที่แบบเหมือนกับว่าเออมีคนหรือมีสถานการณ์คอยช่วยเหลือคุณนะครับ นะครับก็หมายความว่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยครับอาจจะเป็นไม่ใช่อาจารย์นะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็พวกครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของคุณนะครับคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ แต่นะครับวิบากกรรมที่สามเอาที่สี่ที่บอกเนาะมันขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นข้างๆคุณเนี่ยนะครับ แปดถ้วยครับ ก็หมายความว่ายังไงนะครับคนที่คอยสนับสนุนให้ให้ความช่วยเหลือคุณเนี่ยนะครับ น่าจะเริ่มจากไปแล้วนะครับน่าจะเริ่มจากไปแล้วนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับมันเป็นไพ่แห่งการลาจากนะครับถ้วยเนี่ยนะครับถ้วยนี่มันเป็นดีนะครับเกี่ยวกับเอ่อถ้าถ้วยทั่วแปลทั่วๆไปมันหมายความความรักอารมณ์ความปรารถนาความสุขใจความสมหวังแต่ถ้วยแปดถ้วยเนี่ยมันหมายถึงการลาจากนะครับก็หมายความว่านะครับตอนนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง ของคุณหรือญาติคุณที่เคยให้การสนับสนุนคุณเนี่ยครับ น่าจะเริ่มบายบายแล้วนะครับไม่เอานะครับ แล้วสุดท้ายถามว่าไพ่ใบสุดท้ายไพ่สรุปชีวิตคุณในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกนะครับได้ไพ่นี้นะครับ แปดดาบครับ ไพ่แปดดาบนะครับเอ่อมันก็หมายความว่าตอนนี้นะครับคุณเนี่ย ไปไหนไม่ได้นะครับหมายความว่าชีวิตคุณมันเหมือนกับถูกมัดไว้นะครับถูกมัดตาถูกมัดไอเนี่ยตาพวกตาไว้ผูกมัดตัวและนอกรอบตัวเนี่ยก็มีดาบซึ่งหมายถึงปัญหาอุปสรรคเนี่ยรอบตัวนะครับคุณหาทางออกไม่ได้แล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคุณเจอสี่ที่เห็นจากหน้าไพ่เนี่ยครับสี่ สี่ไอ้นั่นเลยนะครับสี่ สถานการณ์เลยนะครับสถานการณ์คือหนึ่งคุณก็คิดมากนะครับคิดต่างๆนานาคิดไปเยอะสถานการณ์ที่สองนะครับเรื่องการงานการเงินคุณก็ล้มเหลวนะครับตอนนี้นะครับดูและท่าทางจะเสียเงินเสียทองมีหนี้สินเกี่ยวกับการงานเนี่ยเยอะเลยนะครับสามนะครับความรักนะครับก็ดันเป็นรักสามเศร้านะครับแล้วดูท่าทางคุณเป็นคนก่อรักสามเศร้าด้วยนะครับสี่ก็คือคนที่เคยสนับสนุนให้ความช่วยเหลือคุณเนี่ยเขาบายบายหมดแล้วนะครับ คุณวันพุธครับ ชีวิตคุณไม่ได้แย่ทั้งหมดนะครับพอจะมีทางออกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเปิดไพ่เพิ่มนะครับมาช่วยอธิบายชีวิตคุณสักหน่อยว่าเอออะไรจะพอช่วยเหลือคุณได้บ้างนะครับในสถานสถานการณ์เดือนสิงหาเนี่ยครับผมเปิดได้ไพ่นี้ครับ ไพ่ หกดาบนะครับแล้วก็เปิดไพ่ได้นี่นะครับ The Devil นะครับ แล้วก็เปิดไพ่ใบนี้นะครับพระราชาถือดาบครับ หมายความว่ายังไงนะครับเอ่อหกดาบนี่นะครับปกติผมแปลอย่างนี้นะว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับคุณจะสามารถแก้ไขได้นะครับวิบากกรรมที่เจอสี่วิบากกรรมเนี่ยคุณแก้ไขได้นะครับเพียงแต่นะครับมันต้องใช้เวลานะครับปุบปับปุบปับแก้ปัญหาไม่ได้ครับใช้เวลาหน่อยนะครับแล้วคุณก็ต้องอดทนด้วยนะครับอดทนมากๆด้วยนะครับเพราะไพ่ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็เป็นมาทั้งหมดสี่ดาบนะไพ่แนะนำก็ยังเจอดาบอีกนะครับโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับ และไพ่เดวิลขึ้นมาเนี่ยก็หมายความว่านะครับคุณช่วยนะครับลดละเลิกไอ้สิ่งที่มันแบบ ดูแล้วไม่ดีไม่เข้าท่าส่วนเกินหรือไอ้ส่วนเกินที่คุณไม่ควรจะมีนะครับผมไม่สาธยายแล้วนะครับว่าว่าส่วนเกินหรือไอ้ที่คุณไม่ควรมีนะครับลดละเลิกได้ในดีนะครับ แล้วสถานการณ์แบบนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ อดทนไว้นะครับท่องไว้อย่างเดียวอดทนนะครับ นี่นี่เบ็ดเสร็จที่คุณเจอกี่ใบเนี่ยสี่ห้าใบแล้วเนี่ยไอ้ไพ่ไพ่ดาบนะครับไพ่สุดท้ายก็ยังเป็นคิงถือดาบนะครับ อดทนนะครับอดทนให้เหมือนคิงเลยนะครับนี่ไม่อดทนธรรมดานะเลเวลระดับคิงเนี่ยมันเป็นสูงสุดแล้วนะครับในในซีรีส์ดาบเนี่ยแสดงว่าต้องต้องอดทนโคตรๆเลยนะครับใช้คำนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับก็ฟังแล้วก็ดูเหนื่อยนะครับคุณต้องเผชิญชีวิตแบบนี้ก็เหนื่อยผมเล่าให้คุณฟังผมยังเหนื่อยแทนเลยนะครับก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับคุณวันพุธนะครับ โชคดีโชคดีโชคดีเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงนะครับ อ่ะเออไม่รู้ว่าตะกี้หมอบอกว่าดวงคุณมีพระพระขึ้นมานะครับพระช่วยนี่แต่ไม่รู้ว่าพระท่านจะช่วยได้ขนาดไหนนะครับก็ช่วยตัวเองไว้ก่อนแล้วกันนะครับครับอย่าไปรอพระนะ โอเควันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับแล้วถ้าอยากสนับสนุนช่องนี้ผมก็ฝากได้ที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ